สวัสดีครับผมเกียรติกร diy งานไม้ง่ายๆ คุณก็ทำได้ เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับกบไสไม้ไร้สายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับจาก BOSCH นะครับ ชื่อรุ่นว่า GHO หนึ่งแปดห้า LI นะครับ เป็นกบไร้สายที่สะดวกแล้วก็ใช้งานได้ง่าย เพียงแค่มีแบตเตอรี่เสียบ แล้วก็สามารถใช้งานได้ทุกที่เลยครับ ไม่ต้องลากสายไฟไปไกลๆ แล้วก็สามารถใช้งานได้แบบง่ายๆ เครื่องมือวัสดุคุณภาพต่างๆเนี่ยดูแข็งแรงแล้วก็ทนทานสมชื่อของ BOSCH อยู่แล้วครับ งานหนักเนี่ยลุยได้สบาย แล้วก็ การรับประกันต่างๆ ก็มีมาให้ครบ วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ดูแข็งแรงทนทานมั่นใจได้เลยครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามารับชมรีวิววิธีการใช้งาน แล้วก็รีวิวการใช้งานจริงให้เพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปนี้ครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมได้แกะกล่องออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องแล้วก็ตัวชุดนี้สำหรับ ตัวชุดสีดำนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดตั้งใบกบแล้วก็รับใบกบนะครับ ส่วนสองตัวนี้นะครับจะเป็นชุดสำหรับไกด์เวลาเราไสไม้หรือบังใบต่างๆนะครับ เราก็จะใช้ไกด์ตัวนี้ร่วมด้วย หรือว่าถ้าไสธรรมดาไม่ได้บังใบนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ครับผม ส่วนตัวต่อมานะครับเป็นประแจเป็นตัวขันสำหรับล็อกใบหรือว่าขันหมุนอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม ต่อมาครับก็คือคู่มือครับเผื่อทุกท่าน จะลองศึกษาคู่มือดูก่อนการใช้งานจริงก็ได้ครับ แล้วก็ ตัวถัดมาครับ ตัวนี้เป็นถุง ดักฝุ่นนะครับ หรือถุงเก็บขี้เลื่อย เก็บขี้กบของเรานะครับเป็นถุงใหญ่มากๆเลยครับ เวลาใช้งานเสร็จเราก็สามารถเปิดซิปแล้วก็ นำไปเททิ้งได้เลยครับผม ประมาณนี้นะครับผม แบตเตอรี่ที่ใช้กับเจ้าตัวเครื่องตัวนี้นะครับ สามารถใช้แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ของ BOSCH ได้ทุกรุ่นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบต ลิเธียม ห้า แอมป์อาว หรือว่า สอง แอมป์อาว หรือว่า แบตโปรคอ แปด แอมป์อาว สิบแปด โวลต์เนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะครับผม สำหรับกบไสไม้ไร้สายตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่า GHO หนึ่งแปดห้า LI นะครับผมเรามาดูรายละเอียดของตัวเครื่องตัวนี้กันก่อนนะครับ ข้างกล่องเขาได้เขียนบอกไว้ว่า ใช้แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเราสามารถ กินไม้นะครับลึกได้สูงสุดถึง สองจุดหก มิลลิเมตรนะครับในการปรับ ตัวหัวตรงนี้นะครับ ครั้งเดียวเนี่ยปรับการกินหน้าไม้นะครับ ลึกสูงสุดถึง สองจุดหก เลย แล้วก็สามารถบังใบได้แม็กสูงสุดถึง เก้า มิลลิเมตรครับผมส่วนความเร็วรอบนะครับ ตัวเปล่าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาทีครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอป B-Connect นะครับ แนะนำให้ดาวน์โหลดแอป B-Connect เพื่อไป ลงทะเบียนรับประกันสินค้านะครับ ถ้าเป็นเครื่องมือไฟฟ้านะครับ รับประกันได้ถึง สิบสอง เดือน ถ้าเป็นเครื่องมือ Heavy Duty นะครับ บวกเพิ่มอีก หก เดือนเป็น สิบแปด เดือนเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่โหลดครั้งแรกนะครับ สมัครสมาชิกรับฟรีทันทีนะครับ หนึ่งร้อย คะแนน เราสามารถลงทะเบียนตัวเครื่องต่างๆ เครื่องมือช่างของ BOSCH นะครับ ผ่านแอป B-Connect สามารถลงทะเบียนรับประกันแล้วยังได้ ร่วมสนุกร่วมสะสมคะแนนนะครับ เพื่อเอาไปแลกสิ่งของต่างๆได้ด้วยครับผม เผื่อเพื่อนๆท่านใดไม่มีลิงก์เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ส่วนถัดมานะครับผม ด้านข้างกล่องตรงนี้นะครับ ขนาดหน้าฐานเครื่องตรงนี้นะครับ สามารถใส่ไม้ได้แม็กสูงสุดถึง แปดสิบสอง มิลลิเมตรหรือว่า แปดจุดสอง เซนนะครับผม น้ำหนักตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลกรัมครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่างานเนี่ยทำออกมาได้ดีแล้วก็คุณภาพสุดๆเลยครับเพื่อนๆ ดูกิ๊บยางด้านบนนะครับ เป็นกิ๊บยางอย่างดีครับผมจับได้แนบแน่นถนัดมือไม่ลื่นเลยนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยครับ ก็จับได้ง่ายๆ ส่วนด้านบนตัวนี้นะครับ ถ้าสวิตช์ถ้าเรากดนะครับ จะกดไม่ติด อันนี้เป็นระบบ safety นะครับ ป้องกันการกดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจก็ไม่สามารถกดค้างได้นะครับ สมมุติถ้าเราจะกดเปิดเครื่องนะครับ เราจำเป็นจะต้องกดปลดล็อกนะครับ จะมีสัญลักษณ์ปลดล็อกทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ถนัดด้านไหนกดด้านนั้นก็ได้ครับผม แล้วก็กดเปิดสวิตช์นะครับ ส่วนการ ปรับตั้ง ต่างๆนะครับ ด้านบนหัวเครื่องตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะปล่อยขี้เลื่อยออกทางด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ สมมุติถ้าเราหมุนไปทางด้านต่างๆ ก็จะก็คือการปิด ลมทางลมออกทางนี้นะครับ ขี้เลื่อยก็จะถูกพัดออกไปอีกด้านหนึ่ง แต่ถ้าเปิดทางฝั่งนี้ขี้เลื่อยก็จะออกมาทางนี้นะครับ ก็จะสามารถ ดันขี้เลื่อยออกไปได้ แต่ถ้าพื้นที่ไหนที่เราจำเป็นจะ ต้องอดักฝุ่น เราก็สามารถใช้ร่วมกับถุงดักฝุ่นตัวนี้นะครับ เพื่อ ดูดขี้เลื่อยใส่เข้าไปตรงนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีเครื่องดูดฝุ่นของ BOSCH หรือเครื่องดูดฝุ่นต่างๆ สามารถต่อสายเข้ากับ หัวข้อต่อท่อดูดฝุ่นตรงนี้ได้เลยนะครับ ใช้ได้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผม ส่วนตัวการปรับ ตั้งกินลึกกินบางนะครับ สามารถปรับตั้งได้ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สองจุดหก มิลลิเมตรในครั้งเดียวนะครับ แต่จริงๆการกินก็ขึ้นอยู่กับหน้าไม้ของเราด้วยนะครับ ถ้าไม้บางๆอย่างถ้าไม้เนื้ออ่อนเราก็สามารถกิน สองจุดหก มิลทีเดียวเลยก็ได้ แต่ถ้าไม้เนื้อแข็งแนะนำค่อยๆกินไปทีละ สอง มิล สาม มิล หรือว่า หนึ่ง มิลนะครับ หนึ่ง มิลเนี่ยก็ถือว่ามากแล้ว ถ้าเจอไม้เนื้อแข็งค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ด้าน ฐานของตัวเครื่องนะครับนี่ก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ วัสดุเหล็ก เงางามแบบนี้เลยครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ก็จะใช้สำหรับเวลาเราวางหัวเครื่องหรือว่า เราใส่ไม้แล้วเราวางเครื่องนะครับ เพื่อป้องกันใบมีดไม่ให้เกิดรอยหรือว่าบินได้นะครับ ตัวนี้ก็จะวางไม่ให้แนบไปกับ พื้นนะครับผม ถัดมาหมุนมาทางด้านขวานะครับ ด้านท้ายของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องเก็บใบมีดครับผม ตัวนี้เป็นใบมีด ที ซี ที นะครับผมจำนวนสองใบคู่ครับผม ถ้าด้านหนึ่งหมดคมเราสามารถ เปลี่ยนใช้อีกด้านหนึ่ง หนึ่งใบนี้จะมี สองด้านนะครับ ถ้าด้านหนึ่งหมดคมเราก็เปลี่ยนอีกด้านหนึ่ง สามารถเปลี่ยนได้ครับผม แล้วก็เป็นระบบแบบสายพานนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ Brushless หรือว่ามอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านนะครับ ซึ่งให้การทำงานที่ยาวนานแล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยเต็มกำลังมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการเปลี่ยนแปลงถ่าน ตัวนี้ใช้งานได้ยาวๆเต็มประสิทธิภาพเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเจ้าตัวเครื่องนี้กันดูบ้างนะครับ ส่วนการใส่แบตเตอรี่นั้นนะครับ พอเวลาเราใส่นะครับ เราจะเช็คแบตเตอรี่ เราก็กดที่เครื่องหนึ่งครับแบตเตอรี่ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงหัวเครื่อง หรือว่าเราจะพลิกกลับมาดูที่ก้อนแบตเตอรี่ กดตรงนี้ก็ได้ครับผม มาลองฟังเสียงกันครับ เสียงนุ่มนวลมากครับผม เพราะว่ามีระบบ soft start แล้วก็เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เวลาเราปล่อยสวิตช์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะหยุดการทำงานโดยทันทีไม่ถึงหนึ่งวินะครับ ประมาณหนึ่งวิเนี่ยแหละครับผม ซึ่งเป็นระบบเบรกใบนะครับ ซึ่งการทำงานตั้งแต่การเปิดเครื่องจนถึงการหยุดเครื่องเนี่ยเป็นระบบที่นิ่งแล้วก็ soft มากๆเลยครับผม ลองฟังเสียงแล้วก็ลองดูอีกทีครับ รู้สึกถึงความนิ่มนวลมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ สิบแปดโวลต์ ห้าแอมป์อาวร์ครับ เดี๋ยวเรามาลองแบตโปรคอตัวนี้ดูบ้างครับ จะแตกต่างกันเลยนะครับ ถ้าเราใช้กับแบตโปรคอเนี่ยจะทำให้เรารีดประสิทธิภาพของตัวเครื่องนี้ออกมาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวแบตตัวนี้นะครับจะเป็นแบตตัวใหม่ล่าสุดเลยครับผม โอเคครับ ส่วนอื่นๆอีกนิดหนึ่งครับผมด้านหน้าครับผมที่เป็นร่องตัว V นี้นะครับ จะมีอยู่สามร่อง เดี๋ยวผมจะแนะนำการใช้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้สำหรับการใช้ร่วมกับการเก็บขอบมุมไม้ต่างๆนะครับ ตัวนี้จะหนึ่งมิล สามมิล แล้วก็ห้ามิลนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองการใช้อีกทีหนึ่งครับผม ก็ต้องบอกว่าด้วยน้ำหนักเครื่องที่มีขนาด ไม่เยอะเลยนะครับ อยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลกรัม ใส่แบตเตอรี่เพิ่มไปอีกก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สาม กิโลกว่าๆนั้นนะครับ แล้วแต่ขนาดแบตเตอรี่นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีขนาดที่น้ำหนักไม่ได้เยอะเลยครับ หยิบจับได้ง่ายสะดวก แล้วขนาดของตัวเครื่องนั้นนะครับ ดูไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปนะครับ เป็นกบที่น่าใช้งานมากๆครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำการไสไม้ยางนานะครับ ตัวนี้เป็นไม้ยางนา จะมีความขรุขระ ซึ่งไม้เนี่ยยังไม่ได้ผ่านการรีดไสมาเลยนะครับ ผ่านการผ่ามาอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีดไสออกให้มันเรียบพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับกินมาที่อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ การปรับเราก็หมุนหา ความลึกของใบที่จะกินลงไปนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมจะปรับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็ปรับทิศทางให้ขี้เลื่อยระบายออกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะยังไม่ได้ใส่ตัว ถุงผ้า กักฝุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ขี้เลื่อยพุ่งออกไปทางขวานะครับ โอเคครับ หลังจากที่รีดเสร็จเดี๋ยวเรามาดูแผ่นไม้ของเรานะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็เรียบสวยงามเลยครับ ฟันคมมากๆครับผม ส่วนที่ยังไม่ได้รีดนะครับ ก็จะขรุขระแบบนี้ครับ เห็นความต่างได้ชัดเจนเลยครับ เรียบเลยครับ ไม่ต้องไปขัดเพิ่มเติมเลย สามารถใช้งานได้เลยครับ ส่วนขี้เลื่อยที่ออกมานะครับ ยิ่งถ้าเรากินหนา ตัวขี้เลื่อยนะครับ ก็จะออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรากินบางๆก็จะออกมา เป็นเส้นเล็กๆ ทีนี้มันจะขึ้นอยู่กับไม้ที่เราเลือกใส่ด้วยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นไม้เนื้อแข็ง แล้วเรากินลงไปเยอะๆหนักๆนะครับ ก็จะทำให้เครื่องเนี่ยทำงานหนักแล้วเครื่องจะร้อนมากเกินไปนะครับ ก็อย่างน้อยก็ช่วยถนอมเครื่องด้วยนะครับ อย่างน้อยก็ปรับกินทีละนิดค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆครับ ต่อไปเป็นไม้ยางพารานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กับตัวถุงดักฝุ่นด้วยครับผม ไม้ยางพาราเนี่ยเป็นไม้เนื้ออ่อนเดี๋ยวกินไปเยอะๆเลยก็ได้ครับ ให้ทุกท่านได้มองเห็นภาพชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับที่แม็กซ์สูงสุดที่ สองจุดหก มิลลิเมตรเลยครับผม เรามาดูชิ้นงานกันนะครับ เนี่ยครับผมรีดได้เรียบเงาสวยงามแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องไปขัดเพิ่มเติมเลย ใช้งานได้เลยครับผมดูระดับกินลึกที่ สองจุดหก มิลนะครับ ก็ต่างกันมากๆครับผม แล้วให้ดูสีเนื้อไม้นะครับ จากหน้าไม้มันเก่าๆแบบนี้นะครับ รีดปุ๊บได้หน้าไม้ใหม่เลย ไม่จำเป็นต้องขัดเลยนะครับผม ต่อไปการเก็บขอบมุมไม้นั่นนะครับ เราจะใช้ร่องวีที่อยู่ ตัวฐานเพจ ของกบไสไม้นะครับ เนี่ยครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ เราก็เดินเอียงไปตามขอบมุมไม้เลยนะครับ เพื่อลบมุมขอบไม้ครับ นี่ครับ ขอบมุมไม้ก็จะถูกลบออกไปแบบนี้เลยนะครับผม สวยงามมากๆครับ อยู่ที่การปรับตั้งการกินลึกกินบางด้วยนะครับ ถ้าลึกมากๆ สองจุดหก นะครับ ก็จะลบขอบได้สวยแบบนี้เลย ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ร่วมกับตัวไกด์ตัวนี้นะครับผม วิธีการใส่ก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่เจ้าตัวชุดนี้ไปก่อนนะครับ ชุดขาตั้งนะครับ มันจะมีตัวหมุนล็อกตัวนี้นะครับ เราก็หมุนเข้าไปตรงด้านข้างเครื่องแบบนี้ครับ จะรู้ได้อย่างไรว่าเราหมุนตรงไม่ตรงนะครับ เขาก็จะมีร่องเป็นบากแบบนี้นะครับเนี่ยให้เราใส่ได้พอดีอยู่แล้วเนี่ยก็จะไม่ขยับเลย มันจะล็อกอยู่ตรงร่องกลางพอดีเลยนะครับ จะมีด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ สามารถใส่ตัวแผ่นเหล็กตัวนี้ไปได้พอดี หลังจากที่เราหมุนแผ่นเหล็กตัวนี้แน่นแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำฐานตัวนี้นะครับมาใส่เลย แล้วก็น็อตนะครับจะเป็นแบบน็อตเกลียวนะครับ จะมีตัวบ่ารับตัวนี้นะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยม ก็จะเข้าชุดกันอยู่แล้วนะครับผมใส่ไปให้ตรงล็อกครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการหมุนเกลียวหางปลาครับโอเคครับ อันนี้ก็คือการบังใบนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถบังใบได้ถึงความลึกอยู่ที่ เก้า มิลลิเมตรเลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็บังใบเข้ามุมกรอบต่างๆ ทำได้ง่ายครับผม ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการไสเขียงไม้เนื้อแข็งนะครับ ตัวนี้มันจะเรียบบางส่วนนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ที่ขรุขระนะครับ เดี๋ยวผมจะไสออกให้หมดเลยนะครับ ให้มันเรียบทั้งแผ่นเลย อันนี้ก็น่าจะกินลึกพอสมควรนะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยครับผมโอเคครับ หลังจากที่เราไสเขียงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไสออกได้ดีแล้วก็ฟันเนี่ยคมมากๆเลยครับผม ตัวเครื่องนี้ทำงานได้สุดยอดจริงๆครับ คุ้มค่าจริงๆ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่น่าใช้งานเลยครับผมมีแบตเตอรี่สามารถพกพาใช้งานได้ทุกที่เลยครับ แล้วก็ถุงผ้านั้นนะครับ สามารถดักฝุ่นดักเศษขี้กบของเราเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะครับผมก็ใช้งานเสร็จแล้วถ้ามันเต็มเราก็เอาไปเททิ้งได้ครับ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจเจ้าตัวเครื่องกบไสไม้ไร้สายของ BOSCH รุ่น GHO หนึ่งแปดห้า L I ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวในครั้งหน้ามีอะไรดีๆมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมอีก ติดตามชมกันได้ตลอดครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ